สวัสดีครับผมเซลล์แตง ISUZU อยุธยานะครับผมกลับมาพบอีกครั้งนะครับผมหลังจากการเปิดตัว สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วครับวันนี้ผมพาไปชมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Isuzu Cab โฟร์ สองพันยี่สิบสอง ครับผมตัวนี้เป็นตัว S นะครับผมแตกต่างจากเดิมยังไง เพื่อนๆถ้าเป็นแฟนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับเป็นแฟน Isuzu แฟนพันธุ์แท้เนี่ยเห็นปุ๊บรู้เลยนะครับต่างยังไงนะครับกระจังหน้านั่นเองนะครับผมกระจังหน้าตัวนี้เป็นแบบใหม่นะครับผมเป็นแบบ two-tone นะครับสองชั้นนะครับมีสีดำและสีเทาเข้มนะครับสลับกันนะครับผมดูนะฮะมาดูใกล้ๆแจ่มเลยสีดำเนี่ยจะเป็นแนวแบบเหมือน glossy นะจะออกเงาๆนิดนึงนะครับคล้ายๆ piano black นะครับแล้วก็ตัดกับตัววัสดุสีเทาออกจะออกด้านนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านในนะครับจะซ่อนไว้ด้วยลายของ Kevlar นะครับผมเพื่อนๆดูกันนะครับผมว่านะครับมันดูซิ่งขึ้นดูสปอร์ตขึ้นนะด้วยความที่เป็นโทนสีดำนะครับถ้าตัวเดิมเนี่ยมันจะเทาล้วนนะฮะแต่อันนี้มันจะมีดำสลับกันสปอร์ตบวกความหรูนะครับคันนี้แต่งพิเศษอีกแล้วนะครับผมคันนี้มากับ แม็ก N-5 se นะครับผมงานของพี่หนุ่มเม้งนะฮะดูฮะสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับจริงๆจะเป็นคล้ายๆเป็นลาย Weld นะฮะแต่ว่าเป็นแบบ N-5 se นะครับผมดุมม่วงน็อตม่วงคาลิปเปอร์ม่วงตรงนี้ฟรีหมดครับรัดด้วยยาง sumaxx นะครับผมสองห้าห้า ห้าสิบนะฮะคันนี้จัดทรงนะครับผมหน้าโหลดหนึ่งนิ้วครึ่งหลังสามนิ้วนะครับผมสไตล์ยีราฟซิ่งนั่นเองนะครับผมยางหนาเนี่ยก็โหลดประมาณนี้นะครับเป็นอีกสเปคหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับอ่ะยังไม่พอนะครับคันนี้แถมท่อซิ่งนะครับเป็นเทิร์นยก cat นะครับท่อซิ่งออกท้ายปลายไดนะครับผมของพี่ธนพลยางซิ่งเองนะครับผมหล่อเลยลายเป็นแบบเหมือนไทเทเนียมนะครับกระบะแม็กไลเนอร์พร้อมฟิล์มพร้อมกันศาสตร์พร้อมนะครับด้านในล็อกเบรกล็อกคลัตช์พร้อมที่จะมาให้ดูด้านในอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือนตัวเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับสองพันยี่สิบสองก็เหมือนตัวสองพันยี่สิบนั่นเองอ่ะคันนี้เป็นสีขาวนะครับผมจะเห็นได้ชัดเลยว่ากระจังหน้าสีขาวหรือสีบรอนซ์นะครับก็จะเหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นสองพันยี่สิบสองนะฮะก็จะมีดำ glossy นะครับดำแบบดำเงาสลับกับเทาด้านนะครับแล้วก็เป็น Kevlar แล้วก็ด้านล่างนะจะเป็นแบบสองชั้นนะฮะกระจังหน้าก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมจะเป็นออกแนวรังผึ้งนิดนึงนะครับคันนี้สีขาวนะครับตกแต่งมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับถ้าใครเป็นแฟนผมจะรู้เลยนะฮะก็แม็ก Weld ขอบสิบแปดนะครับผมรัดยางหน้าสองสี่ห้านะครับทับสี่สิบห้านะครับ อาร์ สิบแปด sumaxx นะครับหลังเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะครับตัวนี้เป็นแบบ Weld แบบมาตรฐานไม่ใช่ N ไฟว์ นะครับผมแต่ว่า เรียกว่าได้รับความนิยมที่แทบจะมากที่สุดเลยดีกว่านะครับ เป็นตัวจัดโปรของผมเลยคันนี้ สองหมื่นเก้าพัน จบนะฮะ โอเค หลัง สาม นิ้วดูฮะ โหลดนะครับ หน้า สอง นิ้วนะ ดู หลังนี่เราใช้เป็นกล่องโหลดนะครับ ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆนะฮะ ถ้าอยากเอาขึ้นนะครับ แจ้งได้นะครับผม แล้วก็หน้าก็เป็นสตรัทปรับเกลียวนะครับผม ลองดูฮะ สเปคนี้ใช้งานได้นะครับ หล่อได้เท่ได้มาตรฐานเลยนะครับ สามารถบรรทุกของได้ด้วยนะครับ อ่า คันนี้ท่อซิ่งเหมือนกันนะครับ ออกท้ายปลายไดร์นะครับ ของพี่ธนพลยางซิ่งนะครับผม ตัวนี้เรา turn ยก cat ให้ฟรีเลย คุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียว ออกเราจบครบไปเลยที่เดียว คุณไม่ต้องไปแวะทำร้านอื่นแล้วนะครับ ออกจากศูนย์ได้สภาพนี้เลย โอเค มาสองคันนี้นี่มาพอดีนะครับ ผมมีโอกาสได้ส่งมอบพอดีเลยนะ สวยจริงๆนะ สีบลอนด์ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่สวยเลยนะครับผม Mac N-5 se นี่มันเท่จริงๆนะฮะ เข้ากับสไตล์ยีราฟจริงๆนะฮะ ยีราฟซิ่ง บวกกระจังหน้าที่มันเข้มขึ้นหนุ่มขึ้นเท่ขึ้นนะฮะ ดูฮะ สีขาวเนี่ยฮะ ขาวตัดกระจังหน้าดำนี่มันดุจริงๆนะฮะ เดิมๆจากโรงงานเลยครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับผม สองพันยี่สิบสอง ขาวหรือบลอนด์นี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ Tang Isuzu อยุธยาเจ้าเดิมทักมาก่อนนะครับ ซื้อได้ไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค ก่อนไปนะครับ ผมจัดโปรนะครับ ราคาเดิมนะครับ สองพันยี่สิบสอง สองหมื่นเก้าพัน บาทจบเลยนะครับ สไตล์สีขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นสีบลอนเงิน เป็นแนวยีราฟยางหนานิดนึง แม็ก N-5 ผมขอเก็บเพิ่มนิดนึงนะครับ สามหมื่นห้าพัน พอ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงผม Tang Isuzu ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆนะครับ เจ้าตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมจะพามารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยครับ Isuzu Cab โฟร์ สองพันยี่สิบสอง ครับผม บ๊ายบายครับ